สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทำเรียกว่าคอนเทนต์แบบชิลๆแล้วกันครับเป็นการเรียกว่า สอบถามนะความคิดความอ่านนะความคิดเห็นแล้วกันนะครับว่า สำหรับหัวข้อดังกล่าวเนี่ย จะมีแนวทางหรือมีความคิดเห็นไปในทิศไปในทางใดนะครับ ตามหัวข้อนะครับที่ตั้งเป็น topic ในไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นั่นแหละครับก็คือ ถ้าเป็นท่าน นะครับจะเลือกซื้อที่ดินเนี่ยนะครับ ไม่เอาแบบหลักการตามกฎหมาย อะไร มากเนี่ยจะเลือกซื้อที่ดินประเภทไหนครับ ตอนเที่ยงเมื่อตอนเที่ยงผมได้โพสต์ลงไปแล้วนะครับถามว่ามีประเภทอะไรบ้างนะครับตัวนี้เป็น topic เป็นคอนเทนต์แบบไม่ต้องซีเรียสนะครับ เมื่อตอนเที่ยงผมได้โพสต์รูปภาพก็มีหลายๆหนึ่งตั้งแต่โฉนดครับ เดี๋ยวอธิบายแต่ละตัวโฉนด ก็คือหนังสือแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเจ้ากรรมสิทธิ์นะครับถือว่าเป็นสิทธิ์ที่ใครๆก็อยากได้อยากมีนะเพราะมีสิทธิ์ใช้สอยจำหน่ายจ่ายโอนติดตามเอาคืนจากบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์ยึดถือนะครับ พูดง่ายๆครับต้องบอกว่าถ้าเป็นภาษาลูกเสือเนี่ยก็ต้องบอกว่า เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ3ครั้ง นะ3ครั้งก็ไม่พอเพราะมันเยี่ยมจริงๆนะครับนส3นะครับหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับก็คือก็มีทั้งนส3กนส3ขแล้วก็นส3ธรรมดานะครับเอาเป็นว่านะครับนส3แต่ละประเภทแตกต่างกันยังไงนส3ธรรมดากับนส3ข นะเป็นที่ดินที่มีแผนที่รูปรอยครับไม่มีตำแหน่งที่ดินที่ดอนชัดเจนอะไรมากมายนักนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าก็อาจจะสุ่มเสี่ยงหน่อยครับถ้ามีการซื้อหาแต่ว่าถ้านส3กก็ มีหลักมีฐานครับมีตำแหน่งที่ดินที่ดอนชัดเจนเป็นแผนที่ระวางรูปถ่ายทางอากาศเวลาจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมไม่ต้องประกาศก่อนแต่สำหรับนส3และธรรมดาและนส3ขเนี่ยต้องประกาศก่อนนะ คลิปนี้เน้นเรื่องความเป็นจริงครับถ้ามันไม่ต้องคิดเรื่องกฎหมายมากเอาไม่ต้องคิดเรื่องกฎหมายเท่าไหร่เอาความเป็นจริงความรู้สึก อยากได้ที่ดินประเภทไหนนะครับไม่ต้องคลิปนี้แบบชิลๆนะครับอย่าไปตีกรอบต้องเป็นอย่าไปตีกรอบความเป็นกฎหมายของเอกสารสิทธิ์หรือของหนังสืออนุญาตหนังสือรับรองสิทธิ์แต่ละตัวจนเกินไปครับตัวนี้คลิปนี้เจตนาก็คือพยายามคิดนอกกรอบครับอยากให้คิดนอกกรอบเท่านั้นครับสค1ครับหนังสือหลักฐานการแจ้งการครอบครองนะครับ พูดง่ายๆสค1เนี่ยเป็นที่ดินมือเปล่าที่มีเพียงสิทธิการครอบครองครับจะโอนให้แก่กันไม่ได้เพราะทางการยังไม่ให้คำรับรองว่าได้ทำประโยชน์แล้ว เรื่องเวลาซื้อขายจะมีปัญหาเรื่องเนื้อที่ครับเนื้อที่อาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริงตามใบมากนักเพราะอาจจะด้วยเหตุผลกลไกกลใดที่สมัยแต่ก้ำแต่ก่อนคนเฒ่าคนแก่ก็เสียภาษีเยอะก็บอกน้อยๆหรือ การวัดเนี่ยไม่ได้รังวัดตามหลักวิชาชีพนะมันอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะได้ถ้ามีการรังวัดใหม่แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีการออกพวกโฉนดเขาก็ถือตามความ ถือพื้นที่เนื้อที่ที่มีการครอบครองและทำประโยชน์เป็นสำคัญนั่นแหละนะครับ นี่ มีประเภทไหนอีกครับสปก. 4-01 หนังสืออนุญาตให้เขาทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับตัวนี้ก็ชื่อบอกชัดเจนหนังสืออนุญาตนะครับตัวนี้ ถามว่าคนมี 4-01 เป็นเพียงผู้ได้รับอนุญาตเท่านั้นครับไม่ได้มีสิทธิ์อะไรอย่างอื่นนะครับซื้อขายจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้เว้นแต่ตกทอดทางทายาทอย่างเดียวนะครับ ทางทายาทอย่างเดียว แค่นั้นครับ แล้วก็ที่ทค ถามว่าที่ทคคืออะไรก็คือหลายคนอาจจะไม่คุ้นก็คือที่ดินที่มีการครอบครอง ที่ภบท5ก็ใช่ที่ภดสก็ใช่ตามกฎหมายใหม่ เพราะฉะนั้นถามว่าที่พวกนี้ก็ที่ดินมือเปล่าทั้งนั้นแหละครับมีเพียงสิทธิการครอบการครองนะครับ เท่านั้นครับซื้อขายใจจำหน่ายจ่ายโอนเนี่ย กฎหมายไม่ได้กำหนดแบบเอาไว้ครับกำหนดไว้อย่างเดียวก็คือวิธีการโอนที่ดินที่มีการครอบ สิทธิการครอบครองเนี่ยโอนมีการส่งมอบให้แก่กันเมื่อส่งมอบให้แก่กันปุ๊บเนี่ย ก็ถือว่าเจ้าของเดิมสละ เจตนาการครอบครองเมื่อสละเจตนาการครอบครองถือว่าการครอบครองนั้นสิ้นสุดลงนะครับนสร นะ อีกประเภทหนึ่งโฉนดตราจองโฉนดตราจองปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีลดน้อยถอยลงอาจจะไม่ค่อยเห็นอาจจะมีในบางพื้นที่แต่เป็นที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์เหมือนโฉนดนะครับสำหรับโฉนดตราจองนสร นะครับนสร ที่ หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงพวกนี้พวกที่ทำพวกอะไรครับ พวกที่หลวงที่เขาต้องการสงวนห่วงห้ามรักษาไว้นะครับพวกนี้ จริงๆเนี่ยถ้ามันนี้อย่าไปยุ่งนะครับ พูดง่ายๆมันเป็นที่หลวงอะครับแล้วก็ที่ราชพัสดุทำประโยชน์ได้แต่ทางการเขาเก็บเกี่ยวเก็บดอกออกผลเอานะครับ แล้วก็ที่สธก็คือที่สาธารณประโยชน์พวกที่ทำเลพวกนี้ที่สาธารณะเนี่ย ถามว่าความเป็นสาธารณะมันก็คือที่หลวงครับแต่พวกที่หลวงพวกที่สาธารณะเนี่ยข้อดีของมันคือไม่อยู่ในข่ายแห่งการบังคับคดีนะครับเพราะฉะนั้น สรุปให้ครับมีโฉนดที่ดินโฉนดตราจองนะน3กน3ข แล้วก็น3ธรรมดาสค1สปก4-01ที่ดินทคก็คือพวกภบท5พวกภดส ที่สธ นะครับสจุดท ททงครับสทททงที่สาธารณประโยชน์แล้วก็ที่นสร ที่ราชพัสดุถามหรืออื่นๆสทกอย่างเงี้ยที่อยู่ในเขตป่ามงป่าไม้ครับแต่เป็นที่ที่รัฐรับรองสิทธิ์ให้พวกเราชาวบ้านเขาทำกินแต่ไม่ได้สิทธิ์ นะครับ ถ้าคิดนอกกรอบได้สรุปให้อีกทีถ้าคิดนอกกรอบได้ อยากได้ประเภทไหนมากที่สุดนะครับไม่ต้องอิงกฎหมายครับคลิปนี้พยายามที่จะเรียกว่าไม่ตีกรอบเพราะ การไปตีกรอบก็เหมือนนักเรียนครับหรือการเรียนการสอนในบ้านเราทุกวันนี้บางทีการไปตีกรอบจำกัดความจำกัดจำเขี่ยความคิดจนเกินไปเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้ายังไงลองแสดงความคิดเห็นกันมาดูครับผมอยากรู้ความคิดเห็นของแต่ละคนเท่านั้นหลักจุดประสงค์สำคัญนะ เดี๋ยวจะเรียกว่า ก๊อปไฟล์ไปที่ก๊อปลิงก์ ก๊อปวิดีโอไปที่ YouTube ด้วยครับเดี๋ยวจะไปดูความคิดเห็นใน YouTube ด้วยว่าเป็นยังไงโอเคครับ เดี๋ยวมีสาระเยอะเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัพหลายๆเรื่องนะเป็นวันหยุดด้วยครับ แต่คืนนี้ถ้ามีโอกาสก็จะเรียกว่าไลฟ์สดทาง YouTube แล้วกันเนาะโอเคนะครับสวัสดีครับ